เอา โอ้ยเนาะ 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 เอา โอ้ เอา โอ้ยเนาะ เดี๋ยว บ่จื่อ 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 <laughs> ขี้ดื้อกลบเกลื่อน หัวกลบเกลื่อน เออ บักแอปเปิ้ลหลุดมือ เอา ขี้มูกกะไหล อ้าว ถิ่มไป ความบ่มึน โอ้ โอ้ น่ะ